ไร่อาจารย์เจิ้มอยู่ไหนวะ ใส่ไปข้างหน้าแน่เลย ครับอาจารย์
เอาสวัสดีพี่สวัสดีครับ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 ไปไหนนะ
ยุ่งไงวันเนี้ย
โอ้ไม่ยุ่งแล้วเวลาไม่มีใครไงเหงาอยู่คนเดียวก็เลยต้องทำงานหน่อยพี่ไปไหนมาไหนมา
เอา มิกเซอร์มาฝากคอแห้งวันนี้
โอ้โห พี่ว่างไงวันนี้
ว่าง
ไม่ได้ไปไหนโห
ไม่ได้ไปไหน
มานี่เลยไล่จันเจิม
เหมาะเลย กำลังว่าง
มีเครื่องดื่มไปแล้วพี่มีอะไรไหมครับเนี่ยวันนี้อยากกินอะไรไหม
ไม่มีเลยวันนี้กับแก้ม ขาดกับแก้ม
อ้าว มาไล่ผมรับรองไม่ผิดหวังเดี๋ยวผมมีเมนูหนึ่งเมนูที่จะนำเสนอวันนี้ครับ เมนู ลาบหมูนุโคบุตะเดี๋ยวพี่คอยชิม
ได้
ไป
จัดไป
ครับเอ๊ะไปพี่ สวัสดีครับ สวัสดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไร่อาจารย์เจิ้ม Channel นะครับวันนี้มีเสียงเพลงมาด้วยนะครับวันนี้เป็น EP ที่ 4 แล้วนะครับกับช่องของเราวันนี้ครับ มีพี่ชายของผมนะครับวันนี้เขา ว่างจากงานเขาหิ้วเครื่องดื่มมาหาผมที่ไร่อาจารย์เจิ้มรับรองไม่ผิดหวังครับมาวันนี้เขาบอกอยากกินกับแกล้มรสเด็ดจากฝีมือของอาจารย์เจิ้มนะครับก็ขอต้อนรับพี่ดาครับสวัสดีครับพี่ดาครับยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ วันนี้ ยินดีต้อนรับพี่ดาสู่ไร่อาจารย์เจิ้มนะครับสำหรับ วันนี้ผมจะทำเมนู ลาบหมูนุโคบุตะ
ลาบหมูโคบุตะ
ฮะ ใช่เคยกินไหมพี่
ไม่เคย
ฮะมีที่นี่ที่เดียวรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนเครื่องปรุงวันนี้เราจะไม่บอกนะครับถ้าอยากจะชิมขอเชิญทุกท่านมาที่ไร่ของเรานะครับ มาเดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างครับ เอาละครับสำหรับเมนูที่ผมจะนำเสนอในวันนี้นะพี่คือเมนู พอดีมีในตู้เย็นพอดี
หมู
หมูบด
บด
เราจะมาทำเมนู หมูอะไรใช่ลาบหมูนุโคบุตะ ลาบหมูนุโคบุตะนะครับ ก่อนอื่นเลยที่เราจะหมูเนี่ยเราทานดิบไม่ได้พี่ เราต้องทำให้มันสุกก่อน
ต้อง ถูกต้อง
แต่ก่อนอื่นเลยอะจริงๆแล้วผมจะใช้แก๊สนั่นแหละแต่พอดีแก๊สมันแพงแล้วหมดด้วย
ประหยัด ประหยัดแก๊ส
รัฐบาลก็บอกว่าให้เราช่วยกันประหยัด
ช่วยกันประหยัด
นี่เลยผมก็เลยไม่รู้จะหาอะไรพี่นี่
เตาอะไรครับ
อะไรพี่
เตาอะไรครับ
เขาเรียกว่าเตาพระมหาเศรษฐีครับท่านผู้ชมครับนี่
ประหยัดจริงๆ
ประหยัดแน่นอนแต่ว่า ก่อนอื่นเลยเราต้องมาทำการก่อไฟก่อนนะครับเพื่อให้เตาพระมหาเศรษฐีติดไฟต้มน้ำร้อนลวกหมู
ก่อนอื่น
ไป
ไป
เอานะครับเดี๋ยว เราจะมาเตรียมเครื่องปรุงกันนะครับแต่ส่วนประกอบหลักๆเลยก็คือ ผักชีกับ หอมหัวใหญ่นะครับที่เราจะใส่ลงไปเดี๋ยวเราจะมาหั่น2อย่างนี้ให้ละเอียดนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการหั่นของผมนะครับว่าจะเด็ดและแปลกแนวยังไงมาชมกันครับ หัวหอม ผักชี เอาละครับเราได้น้ำร้อนแล้วเพื่อจะทำการลวกหมูนะครับจากเตาพระมหาเศรษฐีนะครับเดี๋ยวเราจะทำการลวกหมูกันนะครับมาเลย โอ้ร้อน โอ้ยร้อนเอายังอุ้ยร้อน ลวกหมู เอาละครับลวกหมูเสร็จแล้วครับ หมูก็สุกแล้วเดี๋ยวทำการรินน้ำออกนะครับ มาครับมาเริ่มปรุงกันเลย น้ำปลาใส่เลย ผงนัวใส่เลย น้ำตาลทรายใส่เลย ข้าวคั่ว ใส่เลย พริกใส่เลย หอม ใส่ไป ผักชี ใส่ไป มะนาว หมดเลย มนุษย์เฮ้ยคน ไป ชิม บอกเลยว่าเด็ดมากครับ เรียบร้อยไป ผักชีโรยไป เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ มาแล้วพี่มาแล้ว
โอ้โห
เมนูหมูลาบหมูนุโคบุตะมาแล้วพี่
ขอบคุณครับกำลังหิวอยู่พอดีมามามา
ลองชิมพี่ลองชิมลองชิม
จานมานั่งด้วยกัน
เอาเลยลองชิมลองชิมลองชิมพี่ลองชิม
ก่อนอื่นต้องชิมก่อน
เอาเลยพี่ลองทีลองทีฝีมือ <laughs> ไม่อยากจะบอกกันแล้ว เป็นไงพี่เป็นไงพี่
อือหือ เจ้าแล้วจานเยี่ยม
อ้าว สุดท้าย มันต้องมีน้ำมา
ล้างคอ
ล้างคอล้างคอกันหน่อยพี่มา <laughs> นี่เลย
วุ้น
โอ้โห ช้อนหน่อย
แก้วครับ
ครับ
ชื่นใจ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับกับเมนูลาบหมูนุคุบุตะนะครับกับช่องไร่อาจารย์เจิ้ม Channel นะครับขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับช่องไร่อาจารย์เจิ้มนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปเกี่ยวกับอาหารนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
พี่ลุย
โอ้ย
ขอชิมหน่อยพี่ นุ่มนุ่มมา
อืม เยี่ยม